สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตข่านะคะเพื่อนๆนี่ สูงแล้วค่ะ กินได้แล้ว เยอะเลยค่ะกอนี้ดู กอนี้หน่อใหม่ๆเต็มเลยดู กอนี้สิบกว่าหน่อเลยนะคะเพื่อนๆนี่ สูงแล้วค่ะ อันนี้ข่าแดงใหญ่ของเรานะคะ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆนี่ เอาให้ดู นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง เร่งผลิต <laughs> จะกินข่าค่ะ นี่ กอนี้ก็เยอะ แตกใหม่ นู่นสูงแล้วกินได้แล้ว อันนี้มันคือข่าใหญ่นะคะเพื่อนๆ ต้นเขาจะสูง กินได้เยอะค่ะ ฝั่งเนี้ยขาสีเหลือง อันนี้ก็สีแดงนะคะ โอ้ หน่อนี่ใหญ่มาก กอนี้ กินไม่ไหวแล้ว ทำได้หลายเมนูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใหญ่จังเลยนี่ ย้อนแสงอีกโอ้ย นี่ค่ะ วันนี้พามาอัปเดต ข่าแดงแล้ว กินได้แล้ว วันนั้นพามาดูได้ประมาณสักอาทิตย์แล้วนี่เนาะ โอ้ใหญ่แล้วดู หน่อสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังน่ากินค่ะเพื่อนๆ อืม ไม่ได้มาดู แตกหน่อเต็มเลย คนรดน้ำก็รดทุกวันแหละแต่เราไม่ได้รด <laughs> ดู อันนี้กำลังแตกแบบใหม่ๆสวยๆเลยนี่ เยอะค่ะเพื่อนๆดู รดน้ำเอานะคะ หน้าแล้งค่ะ หน่อนี้ก็ยังอ่อนนะคะเพื่อนๆ แต่เขาสูงมากแล้ว ใบยังไม่มีเลยเนี่ยดู สูงแล้วแต่ใบยังไม่มีเลย ก็คือขาขาใหญ่เนาะ เนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ กอนี้ก็หลายหน่อนะคะเพื่อนๆ กำลังแตกหน่อใหม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ถึงจะเป็นหน้าแล้งก็ได้หน่อกินนะคะเพื่อนๆ รดน้ำเอาหน่อยค่ะ นี่หน่อแดงๆสวยๆ เขาก็รัดแบบออกมาใกล้จะริมล้อยางแล้วนะคะเนี่ย ใกล้ริมล้อยางแล้ว เดี๋ยวถ้าเขางอกออกมาจนเต็มริมเนี่ย ถ้าเรา ตัดเข้าไปกินไม่หมดเนาะ เราก็จะต้องแบ่งแยกเอาไปขยายต่อเนาะ ไม่งั้นเขาก็แตกแขนงออกมาชนริมยางเนี่ย ไปไม่ถูกแล้ว <laughs> ไปไม่ได้แล้ว โอ้ก่อนนี้แตก แตกใหม่เต็มเลย เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ถึงริมล้อยางยังได้อยู่ อันนี้ออกมาไกลแล้ว เนี่ยค่ะ หน่อแดงๆสวยๆเลยค่ะ อันนี้คือขาแดงใหญ่ๆนะคะ ยังไม่เต็มล้อยางยังได้อยู่ กำลังแตกหน่อสวยๆเลย ก็พอได้กินค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซื้อเขากินเนาะ ปลูกเอง ปลูกในล้อยางนี่แหละ เราไม่มีพื้นที่ ดูสิเนี่ย แตกหน่อสวยๆงามๆ ถ้าหน้าฝนก็จะแตกดีกว่านี้นะคะ นี่ก็อากาศทั้งร้อน แล้งเนาะ แต่ก็พยายามแตกจังเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ งามงาม แตกดีๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขาแดงใหญ่ในล้อยางค่ะ